พามาชมวัวนะครับ บ้านบุไซนะครับ บ้าน บ้านบุไซครับเอาถึงเวลานี้เดินเข้าคอกเองนะครับ นี่เห็นไหม ถึงเวลานี้เดินเข้าคอกเองนะครับ นะครับ อ๋อมี ห้าตัวครับตอนนี้โอ้โหวัวนะครับ ถึงเวลานี้เดินเข้าคอกเลยนะครับ ก็ที่คอกก็ตอนนี้ ไม่เห็นลุงเจ้าของนะครับ มีเสบียงฟางไว้นี่ฮู เกือบ ร้อยก้อนเลยทีเดียวนะ เยอะมากนะครับ นี่นะครับภาพที่วัวนะครับเดินเข้าคอกเองนะครับ ประมาณเวลาตอนนี้ก็ประมาณสี่โมง กว่าๆนะเดินเข้าคอกเองเลยนะครับ นี่ครับ ชุมคอก บ้านบุไซนะครับ ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาครับ นี่ครับ วัว <coughs> มีลูกวัวสองตัวนะ นี่ก็จะเป็น แม่วัวนะ สามตัวนะครับ เท่าที่ดูนี่ก็เป็นตัวเมียหมดเลยนะ มีตัวเมียเกือบหมดเลยนะครับหมดทุกตัวนะห้าตัวนี้ตัวเมียหมดเลย นะครับ เดินเข้าคอกเองเลย เนี่ย นี่ครับ บ้านบุไซครับ บ้านนี้ก็จะเลี้ยงวัวอยู่หลายเจ้าเหมือนกันนะครับ นี่ โอ้นี่ครับราง รางใส่ฟางนะครับรางใส่ฟาง รางใส่ฟางโอ้ถึงเวลาก็ เข้าคอกเองแล้วมากินฟางเลยครับ มากินฟางเองเลยนะ นะครับ ก็จะมีลวดนะครับเป็น ล้อมบริเวณไว้นะแล้วถึงตอน เย็นๆก็จะเดินเข้าคอกเองฮะ ตอนเช้าก็จะเดินออกไปทุ่งนานะครับออกไปทุ่งนาไปหาเล็มกิน หญ้ากินฟางเองนะครับ นี่ครับวัวน้อยนะครับ ตัวเมียห้าตัวเลยนะโอ้โห <coughs> อันนี้ก็มาแอบถ่ายนะครับ เจ้าของ พอดีลุงไม่อยู่นะครับไม่ได้ไม่ได้สอบถามข้อมูลเลย นะ เนี่ยก็บริเวณ ข้างหน้านะครับ นะครับ ตรง ทางหมู่บ้านนะ ทางลาดยาง <coughs> ก็จะมี แต่ละบ้าน บางบ้านก็เลี้ยงวัวนะครับเนาะวิถีชีวิตตอนเย็นนะครับ เอาเป็นข้างหลังก็เป็นภูเขาเนาะ ตอนเย็นก็มี ร้าน พวกกับข้าวอะไรนะครับพวกปิ้งย่างเนาะตอนเย็นเนาะ ปิ้งย่าง นะครับทุกคนจับจ่ายใช้สอยตอนเย็นนะหลังจากเลิกงานนะครับ นะ นะครับบริเวณ หน้าคอกเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับ นะ เราเลี้ยงวัวอยู่ประมาณสี่สี่ห้าตัวนะครับ บ้านบุไซครับ นะ พอดี มาดูวัวพอดีไม่เห็นลุงเจ้าของนะครับก็เลยมาแอบถ่ายนะครับ ก็ได้เห็น เออวัวเดินเข้าคอกเองเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงคลิปสั้นๆแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ